คำเตือน นิยายวายเรื่องอาณาจักรสิงห์เป็นนิยายแนวรักโรแมนติก พระเอกธงเขียว มีฉากความรุนแรง การใช้คำหยาบคาย ในบางฉากบางตอน เพื่ออรรถรสของเนื้อหาในนิยายเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเพื่อเกิดการลอกเลียนแบบ หรือสร้างค่านิยมที่ไม่ดี เนื้อหาในเรื่องคิดขึ้นมาจากจินตนาการ ไม่เกี่ยวกับบุคคลใดหรือความจริง น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดปั่นจักรยาน เอ้ย ใช้วิจารณญาณระหว่างการฟังด้วยนะครับ นิยายวายเรื่องอาณาจักรสิงห์ เขียนโดยคุณซันเขียน ให้เสียงพากย์โดย ShadowShaman Studio บทที่ 2 ลีออน
ดูหน้าเธอยังวัยรุ่นอยู่เลย เรียนอยู่ใช่หรือเปล่า
ครับ ผมกำลังเรียนมหาลัยปีสุดท้าย
พนักงานมองหน้าชายหนุ่มด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา
ที่นี่เราไม่รับเด็กที่ยังเรียนอยู่หรอก ทางเรามีกฎว่าไม่รับเด็กนักเรียน เพราะมีเรื่องข้อกฎหมายด้วย
ของขวัญผิดหวัง โดยตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องหาเงินมาให้ได้ แล้วสถานที่แห่งนี้ก็ดูจะทำเงินได้อย่างรวดเร็ว แต่มาถูกปฏิเสธเช่นนี้ก็ถึงกับคอตก ดวงหน้าอ่อนเยาว์เงยขึ้นมองพนักงานตัวสูงด้วยแววตาอ้อนวอน
ผมขอร้อง จะให้ทำงานในส่วนไหน เล็กน้อยแค่ไหนยังไงก็ได้ ผมตั้งใจมาที่นี่เพื่อทำงานหาเงินจริงๆ ได้โปรดเถอะนะครับ
หากจะให้เขาไปตระเวนหางานใหม่ในเวลานี้ก็ค่ำแล้วคงไม่ทัน ที่นี่จึงเป็นความหวังเดียวที่เหลืออยู่ เขาได้แต่ส่งสายตาว้าวอนภาวนาในใจว่าขอให้ได้งานได้เงิน หากตอนนี้จะต้องถูกใช้ให้ไปทำงานประเภทล้างห้องน้ำหรือขัดส้วมก็ยินดีทั้งนั้น
โปรดเข้าใจเราด้วย เราไม่สามารถรับเด็กที่ยังเรียนอยู่ได้จริง
แต่ว่าผม
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เป็นเสียงของพนักงานอีกคนสวมชุดเสื้อผ้าแบบเดียวกันเดินเข้ามามองคนทั้งสองฝ่ายด้วยสายตาสงสัย
ๆ อ๋อ ผู้จัดการ เด็กคนนี้มาสมัครงาน แต่เราไม่รับเพราะยังเรียนอยู่
โอเค นายไปทำงานเถอะ เดี๋ยวฉันดูเอง
พนักงานหนุ่มพยักหน้ารับก่อนหายกลับไปทำหน้าที่ เหลือเพียงของขวัญยังคงมีสีหน้าอ้อนวอน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าอเมริกากฎหมายค่อนข้างเข้มแต่สถานการณ์ชีวิตของเขาในตอนนี้มันไม่มีทางเลือกอะไรมากมายนัก
ให้ผมทำงานอะไรก็ได้ สถานที่ใหญ่ขนาดนี้ คงมีงานที่ไม่ต้องใส่ใจเรื่องอายุของผมอยู่ใช่ไหม ได้โปรดเถอะครับ ผมต้องการเงินจริงๆ
ผู้จัดการถอนหายใจเบาๆ
เฮ้ย ทำไมนายช่างตื้อจริง ฉันไม่อยากมีปัญหา
ผู้จัดการ พนักงานอีกคนเดินเร็วเข้ามากระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง สีหน้าของคนฟังดูเปลี่ยนไปนิดหน่อย ตอนนี้ของขวัญทำได้เพียงยืนอย่างรอคอยความหวัง เมื่อพนักงานคนนั้นเดินกลับออกไป ชายผู้มีตำแหน่งผู้จัดการผ่อนลมหายใจออกมาอีกรอบ
เอ้ย
เด็กคนนี้ต่อให้อายุเกินวัยเรียน แต่ด้วยใบหน้าดูอ่อนเยาว์กว่าอายุ ยังไงก็คงยากจะมองออกว่าเป็นผู้ใหญ่ เขาเองก็พอจะเข้าใจว่าการใช้ชีวิตที่ประเทศนี้ เงินเป็นส่วนสำคัญ อีกอย่างในตอนนี้ที่นี่กำลังขาดคนทำงาน
ตกลง ฉันจะรับเธอเป็นกรณีพิเศษ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน คือต้องปกปิดอายุและจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเดือดร้อนไปด้วย
ชายหนุ่มยิ้มออกในทันที สีหน้ากับแววตาเริ่มเปลี่ยนไปด้วยความหวัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ
อย่าเพิ่งดีใจไป ตามมา
ของขวัญพยักหน้า จากนั้นจึงเดินตามชายตัวสูงตามทางมาเรื่อยๆ มันเป็นทางเดินกว้าง แค่สองคนเดินสวนกัน ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน นอกจากพนักงาน เพราะสวมเสื้อผ้าอย่างเดียวกัน ไม่นานนัก เขาก็มาถึงห้องหนึ่ง ซึ่งพอเดินเข้ามา พบว่ามันค่อนข้างกว้าง มีตู้ล็อกเกอร์อยู่หลายตู้ กับราวแขวน เก้าอี้ไม้ จึงทำให้เข้าใจได้ไม่ยากว่ามันคือที่พักสำหรับพนักงาน
ตู้ไหนว่างๆนายก็ใช้ได้เลย เอาเสื้อใหม่ที่แขวนอยู่ตรงนั้นเปลี่ยนก่อน กฎที่นี่มีไม่เยอะ แค่อย่ามีเรื่องกับลูกค้า ใส่ถุงมือทุกครั้งเวลาทำงาน อย่าให้มีรอยนิ้วมือไปติดกับอุปกรณ์การเล่น หากมีปัญหาให้บอกฉัน หรือพนักงานคนอื่นให้มาช่วย ตั้งใจทำงานเข้าล่ะ นายอาจจะได้ทิปเยอะ ที่นี่ทิปไม่หัก
ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อใช่ หน้าที่ของนายเอาแบบง่ายๆไปก่อน คอยสังเกตลูกค้าว่ามีโต๊ะไหนต้องการแลกชิป นายก็แค่เดินมาแลกที่โต๊ะตรงบริเวณจุดกลาง แล้วนำไปให้ลูกค้า ง่ายๆ แค่ต้องเดินเยอะหน่อย
ได้ครับ ให้ผมทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ว่าผมมีเรื่องอยากขอร้องสักอย่างได้ไหมครับ
ผู้จัดการเลิกคิ้วมองหน้าอีกฝ่าย ซึ่งมีท่าทีอึกอักด้วยความสงสัย
ว่ามาสิ
ของขวัญเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัย ด้วยใบหน้าที่แจ่มใสกว่าเมื่อวานจนสังเกตได้ หลังจากเกิดความกังวลและเรื่องราวมากมาย สุดท้ายเขาก็สามารถนำเงินมาจ่ายค่าเช่าเกสต์เฮาส์ได้สำเร็จเมื่อเช้าก่อนมาถึงที่นี่ นอกจากจะปลดหนี้ในส่วนที่ติดค้าง และยังสามารถต่อชีวิตไปได้อีกเดือน ทั้งหมดก็เป็นเพราะคุณผู้จัดการที่นอกจากจะรับเขาเข้าทำงานทั้งที่ตัวเองต้องเสี่ยงด้วยแล้ว ยังให้เงินค่าจ้างมาก่อนล่วงหน้า จึงได้นำมาจ่ายให้กับคุณป้าเจ้าของบ้านได้ ของขวัญคิดว่าหากทำงานที่คาสิโนแห่งนั้นสักเดือน ก็คงชดใช้เงินได้หมด อย่างเมื่อคืนเพิ่งลองทำวันแรกก็ได้ทิปมาราวๆ$100 ตอนทำงานอยู่ตามร้านอาหารทั่วไปยังได้เงินไม่ถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำแม้จะต้องคอยปกปิดความลับเรื่องอายุ แต่ถ้ามันเห็นเงินมากมายขนาดนี้เขาก็ยินดีที่จะไม่เอ่ยสิ่งใด
เป็นไงขวัญ เมื่อวานมีอะไรหรือเปล่า ทำไมรีบวางสายล่ะ ฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลย
ชานนท์เพื่อนที่ของขวัญสนิทที่สุดแล้วตั้งแต่มาเรียนต่อที่นี่ เป็นคนไทยเหมือนกันและเรียนมหาวิทยาลัยที่เดียวกัน มอนี่เป็นลูกคนรวยถูกพ่อส่งมาเรียนเพื่อรับช่วงต่อธุรกิจหลังจากเรียนจบ ถึงชีวิตจะแตกต่างกันแต่ทั้งสองก็ไม่เคยเอามันมาเป็นประเด็นในการคบหา
แหมก็นายกำลังทำกิจกรรมอยู่ขนาดนั้น จะให้ฉันพูดอะไรได้อีกล่ะ
น้อยใจเหรอ โอ้โอ้โอ้ตกลงมีเรื่องอะไรอะว่ามาสิ
คนทั้งสองทิ้งตัวลงนั่งเก้าอี้บริเวณกลางห้องหลังก้าวเข้ามาในห้องเรียนขนาดใหญ่ มันเป็นวิชาเรียนรวมจึงทำให้มีคนหลายคณะมารวมกันมากถึง50คน
ฉันไม่ได้น้อยใจสักหน่อย พอดีติดขัดเรื่องค่าเช่า แต่ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
โทษทีฉันไม่ได้ช่วยนายเลย แล้วนายจะทำยังไงอะเงินตั้งมากมายขนาดนั้นหามาจากไหน อย่าบอกนะว่าไปขโมยมาน่ะ
จะบ้าหรือไงเล่า
โอ๊ย
มือเรียวสวยฟาดลงไปบนแขนของชานนท์อย่างหมั่นไส้
ฉันได้งานใหม่ก็เลยขอเบิกเงินล่วงหน้ามาก่อน
ชานนท์พยักหน้าเขารู้ดีถึงสถานะของเพื่อนคนนี้ หลายต่อหลายครั้งที่เคยพยายามให้ความช่วยเหลือแต่อีกฝ่ายมักตอบปฏิเสธโดยได้รับเหตุผลกลับมาว่าไม่อยากติดหนี้ใครและไม่อยากให้ใครมองว่าพวกเขาคบกันเพราะเรื่องเงิน เลยคิดว่าการที่ของขวัญโทรมาด้วยเรื่องแบบนั้นแปลว่าคงถึงที่สุดแล้วจริงๆ
แบบนี้ไม่เท่ากับว่านายต้องทำงานหลายเดือนกว่าจะใช้หนี้หมดหรอกเหรอ
ไม่หรอก ฉันว่าสักเดือนก็น่าจะหาได้หมด
งานที่ไหนกันเงินดีขนาดนั้น
ที่เลออนคิงดอมนะ ฉันเห็นเขาติดประกาศรับสมัครคนเลยลองไป
นั่นมันคาสิโนไม่ใช่เหรอ
ชานนท์ถึงกับลุกพรวดจากเก้าอี้ด้วยความตกใจ หันซ้ายหันขวาพอถูกสายตาหลายคู่มองมาเขาจึงหย่อนตัวกลับลงนั่งพลางขยับหน้าเข้าใกล้เพื่อนแล้วใช้ระดับเสียงเบาลง
มันเสี่ยงมากเลยนะ ได้ยินว่าเขาไม่รับเด็กอย่างเราด้วย ถ้าทางมหาลัยรู้เรื่องนี้นายถูกไล่ออกแน่ ทำไมถึงได้ไปที่แบบนั้นได้ล่ะเนี่ย
ของขวัญเม้มปาก สีหน้าบูดเบี้ยวลงเล็กน้อย
ทำไงได้แล้ว ก็ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือก อีกอย่างเป็นงานกลางคืนไม่กระทบการเรียนแน่นอน ส่วนเรื่องอายุพวกเขาบอกให้ฉันบอกว่าเพิ่งเรียนจบ
อ๋อยให้ตายเถอะนั่นมันใช่ประเด็นที่ไหนที่ฉันจะบอกนายคือนั่นมันถิ่นของพวกมาเฟียนายก็รู้ว่าลาสเวกัสเป็นแหล่งของคาสิโนและการมีอยู่ของพวกนี้มาพร้อมกับพวกมาเฟียกับกลุ่มพวกมีอิทธิพล
ฉันรู้ เมื่อวานฉันได้ทำงานแล้วล่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับส่วนนั้นหรอก วางใจได้
ตอบด้วยใบหน้าใสซื่อ จนเพื่อนนั่งข้างๆได้แต่ยกมือแปะบนหน้าผาก
ถึงยังไงนายก็ต้องระวังตัวมากๆฉันไม่อยากให้นายเจอกับอันตราย ได้ยินข่าวลือมาว่าที่ที่นายพูดถึง
ชานนท์ยื่นหน้าเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม กระซิบข้างหู
เจ้าของที่นั่นโหดมากฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ นายเวอร์ไปหรือเปล่าอะ อเมริกากฎหมายแรงมาก ตำรวจก็ทำงานไว
พอมาคิดตามที่เพื่อนบอกก็เริ่มหวั่นๆขึ้นมา แต่ในเมื่อเลิกแล้วว่าจะทำงานที่นั่น ก็ต้องทำจนกว่าจะชดใช้เงินที่เบิกมาล่วงหน้าจนหมดด้วย
ประเทศไหนๆก็เหมือนกันทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่ามาเฟียหรือพวกทำอะไรนอกกฎหมาย การจะกำจัดใครสักคนต่อให้พวกตำรวจสาวมาถึงตัว คิดเหรอว่าจะเอาเข้าคุกได้อะ
ขอบใจมากนะ ฉันจะระวังตัว ยังไงก็แค่ทำงานแล้วกลับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอย่างที่นายว่าแน่นอน
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นนายต้องรีบบอกฉันนะ
แต่ต้องไม่ใช่ตอนที่นายทำกิจกรรมเข้าจังหวะ
โอเคเลยคุณเพื่อน ฉันให้สัญญาเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนายฉันจะช่วยนายแน่ๆ
ว่าพลางเลื่อนมือมาตบไหล่เพื่อนเบาๆ จากนั้นการสนทนาก็หยุดลง เมื่ออาจารย์ประจำวิชาก้าวเข้ามาในห้อง ของขวัญยังคงครุ่นคิดถึงสิ่งที่ชานนท์บอกเล่า เมื่อคืนตอนที่อยู่ที่นั่นก็ยังไม่เจออะไรอย่างที่เพื่อนว่า หรืออาจจะเป็นเพราะได้ทำงานในส่วนที่เล็กน้อย ไม่ได้สลักสำคัญ เขาพยายามกดความกลัวในใจตัวเอง ไม่ให้แสดงออกมากเกินไป คิดไว้แค่ว่าทำงานเพื่อเงินเท่านั้น อย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องก็ไม่ต้องใส่ใจ ค่ำนี้เป็นคืนที่สองสำหรับของขวัญในการก้าวเข้ามาทำงานในฐานะเด็กเดินแลกชิปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ทุกอย่างที่นี่จะต้องง่าย ไม่มีอะไรติดขัด เพราะต้องดึงดูดผู้มาใช้บริการ ให้เล่นพนันและนำเงินมาทุ่ม อย่างที่ใครๆก็รู้ว่าคาสิโนเป็นแหล่งที่ทำให้คนเล่นเสียมากกว่าได้ พอเสียแล้วก็ไม่ยอมแพ้ ก็ยิ่งทำให้สูญเงินมากขึ้นเรื่อยๆ และเพราะอย่างนั้น สถานที่แห่งนี้จึงต้องการคนทำงานจำนวนมาก เพื่อคอยดูแลหรือตามประกบลูกค้าให้มีความสะดวกสบายมากที่สุด ขนาดรับงานพิเศษแค่2 วัน แต่ก็ได้เห็นอะไรมากมายหลายสิ่ง ราวกับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นคนละโลกกับที่เขาเคยผ่านมา เหล่าผู้ที่ได้ชื่อว่ามนุษย์หลายต่อหลายคนปลดปล่อยสันดานดิบแสดงสัญชาตญาณด้านไม่ดีออกมาเมื่อพบกับความผิดหวัง พ่ายแพ้ในการเล่นพนัน ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะรับทรัพย์กลับบ้านไปอย่างสวยๆยิ่งโดยเฉพาะลูกค้าสายดื่มไปพร้อมกับเล่นไปด้วยพอเมาขึ้นมาอาการจะออกมากกว่าคนปกติเป็นพิเศษบางคนถึงขั้นอาละวาดจนถูกกาดหิ้วปีกโยนไว้ข้างตึกราวกับซากขยะเปียกก็มีให้เห็น ของขวัญคอยใช้สายตากวาดมองสังเกตว่ามีลูกค้าท่านใดเรียกใช้บริการให้เดินแลกชิปแทน เขาถึงก้าวเข้าไป ส่วนเวลาปกติก็จะยืนอยู่เฉยๆหรือคอยเดินไปเดินมาแต่ก็มีลูกค้าหลายคนค่อนข้างสุภาพมีมารยาทแถมยังให้ทิปเขาแบบง่ายๆ ยิ่งทำให้เขามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น แม้ว่าส่วนของเงินพิเศษตรงนี้จะแยกกับรายได้ต่อชั่วโมงที่ต้องชดใช้จากการเบิกล่วงหน้ามาก็ตาม การทำงานในคาสิโนก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ชานนท์อาจดูซีรีส์หรือฟังจากที่ใครต่อใครเล่ามามากเกินไปก็ได้ สถานที่แห่งนี้ถึงดูเป็นสถานที่น่ากลัว ซึ่งในความจริง ก็เป็นเพียงแค่แหล่งรวมตัว ของเหล่านักพนันกระเป๋าหนักมาเสี่ยงโชคและหาความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งก็เท่านั้น ในระหว่างที่ของขวัญกำลังเดินไปแลกชิปตรงบริเวณจุดกลางให้กับลูกค้า ทว่ากับมีลูกค้าอีกคนอายุราว50ยื่นมือมาคว้าแขนเขาไว้ ก่อนจะรวบตัวมากอดอย่างถือวิสาสะเขาตกใจจนเหรียญในมือกระจายร่วงลงพื้น
เออ
หน้าตาดีจัง เพิ่งมาทำงานเหรอ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ขอโทษครับ คุณปล่อยผมเถอะ
พยายามขยับร่างให้หลุดออกจากวงแขนแต่ดูท่าว่ามันจะแน่นขึ้นเมื่อเขาต่อต้าน
ปกติพนักงานที่นี่ แค่เขาเห็นฉัน เขาจะมาต้อนรับแบบ VIP วันนี้ฉันอยากให้นายเป็นคนดูแล
น้ำเสียงกระลิ้มกระเหลี่ย ได้ยินแล้วพานให้ใจสั่นรู้สึกไม่ดีขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เขาจะทำยังไงดีไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนเลย
แต่ผมไม่ได้
ในขณะที่ชายวัย50กำลังเอาหน้าเข้ามาหมายประชิดแก้มขาวเนียน
<laughs>
ก็ต้องส่งเสียงร้องโอดโอย
โอ๊ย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 
คลายวงแขนที่กอดเอวของขวัญออกอย่างรวดเร็ว พลันในตากลมมองเห็นภาพตรงหน้าอีกครั้งก็ถึงกับเบิกตากว้างเมื่อชายที่คุกคามเขา ถูกมือของใครบางคนจับข้อมือบิดจนใบหน้าเยเก
พนักงานของเรามีหน้าที่บริการอำนวยความสะดวกให้ ในฐานะผู้มาใช้บริการ แต่ไม่ได้มีหน้าที่อื่นอย่างที่คุณคิดจะทำ
น้ำเสียงทุ้มต่ำของผู้มาใหม่ เย็นเยียบน่ากลัว ของขวัญได้แต่ยกมือขึ้นกอดตัวเองอย่างระวังตัว
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นเสียงของผู้จัดการที่รับเขาเข้าทำงาน ยื่นหน้ามากระซิบถามอย่างห่วงๆ
ครับ ผมไม่เป็นไร
อ๋อ นึกออกแล้ว คุณมาร์ติน
เสียงทุ้มต่ำว่าพลางปล่อยข้อมือที่กำลังบิดไว้ออก ปลายตามองอีกฝ่ายราวกับว่าเป็นมดแมลงตัวหนึ่ง
ให้ผมทบทวนความจำคุณไหม คุณติดหนี้เราต้อง 30,000 ดอลลาร์ แล้ววันก่อนยังยืมเพิ่มอีก 5,000
ชายผู้ถูกทวงเงินสีหน้าเปลี่ยนอย่างฉับพลัน เม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาตามกรอบหน้า มองชายตัวสูงใหญ่ตรงหน้าด้วยท่าทีหวาดหวั่น แม้แต่ของขวัญที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์ยังอดจะรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงไปด้วยไม่ได้
ฉันขอโทษจริงๆ แต่ฉันแค่เรียกเขามาถามนิดหน่อย ไม่ได้มีเจตนาทำอะไรไม่ดีเลย คุณลีออน โปรดอย่าเข้าใจผิด
คนถูกเรียกว่าลีออนหรี่ตามองอย่างจับผิดมากขึ้น เขายืนมองเหตุการณ์อยู่สักพัก จึงเห็นทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้น รวมทั้งคนสนิทกับผู้จัดการ ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขาในตอนนี้ก็เห็นเช่นเดียวกัน แต่คนคนนี้กลับโกหกออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย
คุณมาร์ติน คุณเป็นคนฉลาด คงรู้ว่าเราไม่เคยประนีประนอมให้กับคนโกหก และเราไม่ชอบคนติดหนี้ ถ้าคุณยังอยากสนุกกับที่นี่ต่ออย่างราบรื่น ภายใน3 วัน หาเงินทั้งหมดมาคืน
ลูกค้าวัยกลางคนหน้าเสียทันที ท่าทางละล่ำละลักทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ ผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร นอกจากขยับริมฝีปากพูดเลยแท้ๆ แต่กลับทำให้คนชื่อมาติน ออกอาการหวั่นกลัวได้มากถึงเพียงนี้
ได้โปรดคุณลีออน ฉันจะหาเงินมาคืนทันได้ยังไงแค่3 วัน ฉันขอโทษที่ล่วงเกินพนักงานของคุณ แต่ฉันยืนยันได้ว่าฉันไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีจริงๆ
คนตัวสูงยอบตัวลงนั่ง แล้วหยิบไม้ด้ามยาวราวหนึ่งไม้บรรทัดที่อยู่ข้างเอว ออกมาเชยคางชายวัย50ให้เงยหน้าขึ้นสบตา เขายังคงใช้สายตาปรายมองอีกฝ่ายโดยท่าทีของผู้อยู่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด แววตาเฉียบคมคู่นั้นนิ่งสงบ ทว่าเต็มไปด้วยความดุดัน
ยอมรับออกมาตอนนี้แล้วมันจะได้อะไร ในเมื่อสิ่งที่ทำไปแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ คุณรู้ไหม ไม่เคยมีใครรอดออกจากที่นี่ ครบ32
ลูกค้าวัย50ละล่ำละลักมากกว่าเดิม มือไม้สั่นเทา เกิดอาการอ่อนแรงอย่างฉับพลัน เข่าทรุดลงไปกองกับพื้น ช่างเป็นภาพที่ดูน่าเวทนา จนไม่เหลือเค้าชายวัยกลางคนที่ดูภูมิฐานเลยแม้แต่น้อย
ผมขอร้อง อย่าทำอะไรผมเลยคุณลีออน ผมจะหาเงินมาคืนคุณแน่ๆแต่3 วันมันไม่ทัน คุณได้โปรดเลื่อนเวลาให้ผมอีกหน่อยได้ไหม
ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ทุกท่วงท่าการขยับเคลื่อนไหวร่างกายดูสง่าผ่าเผย ทว่าน้ำเสียงกดต่ำกับสายตายังคงน่ากลัว
เหตุผลอะไรที่ผมต้องปราณีคุณ ในเมื่อคุณคุกคามพนักงานของผม
เพียงแค่เขาพยักหน้า พนักงานที่อยู่ใกล้สองสามคนก็ช่วยกันหิ้วปีกชายคนนี้ออกไป เดาได้ไม่ยากเลยว่าถ้าไม่ใช่บริเวณด้านหน้าของคาสิโน คงเป็นด้านหลัง ซึ่งนั่นไม่ต่างอะไรกับขยะเปียกถูกลากออกมาทิ้ง มันเป็นวิธีการรอมชอมมากที่สุดแล้ว ลีออนเกลียดการที่ลูกค้าทำตัวกักขระไร้มารยาทโดยเฉพาะต่อพนักงานของเขาที่สุด ของขวัญยืนมองภาพตรงหน้า อย่างคาดเดาตามความเข้าใจ ผู้ชายคนนี้คงเป็นคนมีตำแหน่งใหญ่โตของที่นี่ ถึงได้กล้าท้าชนกับผู้มาใช้บริการ เพียงใช้คำพูดก็สามารถจัดการทุกอย่างได้รวดเร็วเด็ดขาด และพนักงานที่เดินผ่านไปผ่านมา ให้ความเคารพกันทุกคน ถึงอาการหวาดกลัวจากการถูกคุกคาม จะค่อยๆจางไป แต่เมื่อมองมาที่คนตัวสูงกลับยิ่งรู้สึกหวั่นๆได้แต่ยืนตัวลีบ เมื่อมองอย่างพินิจแล้ว ผู้ชายคนนี้ตัวสูงมาก น่าจะสัก180กว่าเห็นจะได้ เทียบกับเขาที่สูงเพียง160กว่า จึงดูเตี้ยตัวเล็กไปเลย พลันรู้ตัวว่าถูกของขวัญมอง ลีออนก็หันหน้ามา และนั่นทำให้ของขวัญเห็นดวงตาของชายตัวสูงคนนี้อย่างชัดเจน คิ้วเข้ม ดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าน้ำทะเลดูคมกริบ พร้อมจะสังหารคนได้เพียงแค่มอง ไม่แปลกใจเลยว่า เหตุใดชายคนนั้นถึงได้มีท่าทีหวาดกลัว และเห็นได้ชัดด้วยว่าตรงบริเวณข้างขมับซ้าย มีรอยแผลเป็นทางยาว จมูกโด่งเป็นแท่ง ริมฝีปากสีเข้มคล้ายสีผิว ใบหน้าของเขาดูเป็นคนอเมริกันก็จริง แต่มันคล้ายมาทางคนเอเชียมากกว่า เส้นผมสีดำแซมเขียวตรงปลายทำให้ดูโดดเด่นและแตกต่าง ท่อนบนสวมเสื้อคอเต่าแบบบาง ทับด้วยแจ็คเก็ตแขนยาวหนังสีดำ ท่อนล่างเป็นกางเกงยีนสีเดียวกัน มองรวมๆแล้ว ช่างเป็นคนที่เท่ มีเสน่ห์ อย่างกับว่ามีแรงดึงดูด ให้จดจ้องจนของขวัญเผลอมองตาค้างไม่กระพริบ ของขวัญสัมผัสได้ถึงความดุดัน ราวกับมีไอเย็นแผ่ออกมาอยู่ตลอด ทำให้คนอยู่ใกล้สั่นสะท้านเข้ามาถึงภายใน ขณะเดียวกันก็มีความสุขุมนุ่มลึกชวนให้รู้สึกลุ่มหลงได้ง่าย พลันได้สติขึ้นมาว่าจ้องมองเขามากเกินไป ของขวัญก็กรอกในตามองไปทางอื่น ก้มหน้างุดมองมือตัวเองด้วยความไม่รู้ว่าควรทำตัวเช่นไร ไม่นานคนชื่อลีออนก็ละสายตาจากเขา ก่อนจะเดินหายเข้ามาอยู่ในส่วนลึกของคาสิโน ของขวัญคาดเดาว่ามันคงเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือส่วนที่แยกออกจากบริเวณลูกค้าใช้บริการ และเพียงแค่คนตัวสูงลับไปจากสายตา เขาก็ผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก
อ้า
ผู้จัดการก้าวเข้ามาใกล้พลางตบไหล่เขาสองสามที แล้วยิ้มให้โดยไม่พูดอะไร สุดท้ายทั้งหมดก็เดินจากไป เหลือแค่ของขวัญที่ยังคงยืนครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆ ถึงจะพูดได้ว่าความหวาดกลัวหายไป ทว่าลึกๆข้างในมันยังคงสั่น เพิ่งมาทำงานได้2 วันก็เกิดเรื่องขึ้นเสียแล้ว คิดไม่ตกขึ้นมาเลยว่าจะถูกไล่ออกหรือเปล่า เขายังทำงานใช้หนี้ไม่หมดเลย เพื่อนๆฟังจบแล้ว และต้องการรับฟังนิยายเสียงเรื่องอาณาจักรสิงห์ต่อ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดนิยายเสียงแบบครบทุกตอน รวมตอนพิเศษ ได้ที่แอปพลิเคชัน Mebmarket และหากเพื่อนๆคนไหนชอบอ่านแบบอีบุ๊กก็สามารถดาวน์โหลดนิยายแบบครบทุกตอนได้ที่ Mebmarket เช่นกัน หรือคลิกที่ลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยครับ หากเพื่อนๆรักและเอ็นดูน้องขวัญกับพี่สิงห์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดนิยายเสียง นิยายเรื่องใหม่ในช่องของเราก่อนใคร และเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็น ติชม พูดคุยเกี่ยวกับนิยาย ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และติดตามผลงานนิยายวายเรื่องอื่นๆของคุณซัน ในโซเชียลต่างๆ ตามช่องทางที่แสดงบนจอภาพได้เลยครับ